ก็สวัสดีครับ สวัสดีคนรักชวนชมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาดูชวนชมนะครับที่ได้ทำการตัดแต่งรากนะครับ จากต้นที่ไม่ค่อยสวยสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ แต่งรากแล้วก็เอามาลงดินไว้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะเป็น ชวนชมที่ มีกิ่งที่ค่อนข้างจะยืดยาวมีลำต้นยืดยาวสักหน่อยนะได้ตัดแต่งรากมาแล้วก็มาลงดินได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เริ่มจะเห็นใบ ตรงปลายยอดเนี่ยเริ่มออกมาแล้วนะครับ ก็แสดงว่าการหาอาหารของรากเขาเนี่ยกำลังจะ ออกมานะครับ คือรากกำลังจะออก อันนี้เป็นกิ่งนั่งแท่นติดมากิ่งเดียวนะครับ แต่ต้นที่เหลือก็เลยตัดแต่งรากไปในตัว ดินที่ใช้อยู่ก็ไม่ถือว่า แห้งเกินไปนะ ก็ยังมีความชื้นในดินอยู่นะนี่คือผิวหน้าดินอาจจะดูแห้งๆสักหน่อย แต่ภายในดินลึกๆลงไปเนี่ย ยังมีความชุ่มอยู่ เพราะว่ามีฝนตกลงมาเมื่อ 4-5 วันที่แล้ว แล้วก็มีการรดน้ำเพิ่มเติมสักหน่อย ไม่ได้ปล่อยให้แห้งไปเลยทีเดียวนะครับ นะก็สังเกตว่า ลงมาแล้วได้อาทิตย์กว่าๆนะตัวนี้ก็ดอกไม่หล่นไปเลยนะ เป็นดอกซ้อนของชวนชม ที่ตอนแต่งรากเนี่ยมันเป็นดอกตุมๆอยู่นะเป็นดอกตุมๆที่ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะร่วงหรือมันจะบานจะติดต่อหรือยังไงนะก็ไม่ได้เด็ดออกนะครับ แต่ส่วนใบของเขาเนี่ยออกหมดแล้ว ก็เลยเอามาทำคลิปเลยนะครับ วันนี้เรามาดูไส้ในของ ดอกซ้อนกันครับว่า ไส้ในเนี่ย มันจะเขี่ยเกสรง่าย จะเห็นเกสรเหมือนเวลาเราเขี่ยเกสร สายพันธุ์อื่นๆ สายพันธุ์ดอกไม่ซ้อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าดอกไม่ซ้อนเนี่ย มันจะเขี่ยเกสรง่าย เพราะเวลาเรา ฉีกกลีบดอกออกเนี่ยมันจะฉีกแค่ครั้งเดียวเห็นเลยนะครับแต่สำหรับดอกซ้อนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือลักษณะของกลีบดอกนะครับ มันจะซ้อนกันอยู่ค่อนข้างที่จะหลายชั้น ถ้าเราฉีกออกเนี่ย อาจจะเละไปเลยก็ได้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นตัว เกสรที่มันอยู่ข้างในนะครับ จริงๆแล้วมันน่าจะมีเกสรเหมือนกับ แบบอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูครับว่ามันจะ ยังไงบ้างนะ อันนี้คือดอกมีดอกเดียวเลย ทั้งชุดตรงนี้นะครับ ที่ได้เอามา ลงกระถางใหม่ เราผ่านะครับเนี่ยผมจะผ่าให้ดูเลยนะครับ นี่เราผ่าให้ดูเลย นะครับดูข้างในนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับคือเราให้ดู ข้างในภายในนะครับระหว่างเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียพวกระยางเกสรอะไรพวกนี้ที่มันอยู่ข้างในนะเพราะว่าถ้าเกิดเรา ฉีกกลีบดอกเนี่ยมันอาจจะมองดูไม่ชัดนะมันค่อนข้างจะหลายชั้นเห็นไหมครับ นี่คือข้างในเลยนะนี่เวลาเราผ่าออกมามันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราเขี่ยเกสรนะครับถ้าดอกชั้นเดียวน่ะทำง่าย ฉีกกลีบดอกออกแค่อันเดียวก็จะเจอกับ กลุ่มเกสรพวกระยางข้างในมันแล้วนะครับ แต่นี้ มันเป็นดอกซ้อน นะนี่เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะตรงส่วนที่มันเป็นเกสร นะเกสรตัวผู้มันจะอยู่ข้างบน ละอองเกสรหรืออะไรเนี่ยที่เขาเรียกว่าเวลาเราเขี่ยเกสรเนี่ยคือเกสรตัวที่จะสามารถผสมพันธุ์ได้นะ มันจะอยู่ข้างบน ของดอกซ้อนเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเห็นแล้วก็มีน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกฮอลแลนด์พวกอะไรที่เขี่ยประจำเนี่ยอาจจะเจอเยอะหน่อยนะครับ นี่เราจะแกะออกมานะครับ นี่ดึงระยางมันออกมาเส้นหนึ่งมันก็จะมีตัวเกสรเนี่ยติดอยู่ที่ระยางมันนิดเดียวเนี่ยครับเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับเราใช้ไม้จิ้มฟันแตะออกมานะครับ บางทีเราแตะไปแตะมาแล้วมันก็หล่นหายนะดอกนี้ก็ แก่แล้วอีกประมาณ 3-4 วันก็น่าจะร่วงโดยธรรมชาติแล้วนะครับ ดอกซ้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะติดยากนะเราเขี่ยเกสรเนี่ยเราเขี่ยจาก ข้างบนนะครับนี่จากตรงนี้ มันจะมีกลุ่มเกสรที่เป็นละอองอยู่ นะ เนี่ยพอเราเขี่ยไปเขี่ยมามันเริ่มหล่นออกไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันหล่นมาข้างล่างนะเดี๋ยวผมจะเขี่ยขึ้นมาเนี่ยตรงปลายไม้จิ้มฟันเนี่ยใช้แค่นี้เองครับ อันนี้พอดีว่ามันมีแค่ดอกเดียวจริงๆแล้วถ้าเกิดการเขี่ย ถ้าจะให้ผลดีเนี่ยคือเขี่ยข้ามดอกแล้วเอาไปใส่ดอกอื่นแต่นี่มีดอกเดียวนะสมมติว่าผมเอาไปใส่ดอกอื่นแล้วกันเวลาใส่ก็คือเขี่ยจากข้างบน แล้วก็เอามาใส่ด้านล่างนะครับ เขี่ยจากข้างบนเอามาใส่ด้านล่าง ตัวเป็นที่มันเป็นละอองติดอยู่ นี่คือการเขี่ยเกสรนะครับอันนี้เป็นดอกซ้อน ดอกซ้อนเนี่ยผมเขี่ยยังไม่เคยติดแต่ก็เอามาแนะนำกันก่อนว่าเนี่ยคือการเขี่ยเกสรมันทำอย่างนี้แต่เราก็ต้องระมัดระวังนะอย่าโยกแรงอย่าจับแรงเดี๋ยวขั้วดอกหลุดก่อนนะพอเราจะทำเนี่ยขั้วดอกหลุด ก็ไม่เกิดผลนะบางทีก็อาจจะติดนะนี่คือเสร็จแล้วนะครับเวลาเราเขี่ยเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้ว แต่ถ้าเรามีเป็นดอกชั้นเดียวที่เคยทำเนี่ยคือเราฉีกกลีบดอกออกมา เราเขี่ยเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยเราเอาก็เอาไอ้ บางคนเขาก็อาจจะเอาเทปใสมาปิดไว้เพื่อกันแมลงกันความชื้นอะไรต่างๆกันน้ำกันน้ำหมอกอะไรที่มันจะลงนะ อันนี้คือผมผ่าออกเพื่อทำคลิปให้ดูเฉยๆนะครับก็ยังไม่คาดหวังนะครับว่ามันจะ ติดหรือไม่ติดนะ อันนี้คือภายในของดอกซ้อนเลยนะครับเนี่ยผ่าให้เห็นว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เนาะเวลาดอกซ้อนเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยมันซ้อนขึ้นหลายชั้น นะครับนี่คือตัวที่ ตัดออกมานะครับเห็นไหมครับเนี่ย ก็คือมันจะขึ้นจาก กลวยดอกขึ้นมาเนี่ยซ้อนซ้อนซ้อนกันขึ้นมา ค่อนข้างที่จะเขี่ยเกสรยากนะถ้าเราฉีกกลีบออกมาเนี่ยเห็นไหมครับกว่าเราจะเจอนะดีไม่ดีดอกหลุดออกจากขั้วก่อนนะครับ ใช้มีดคมๆตัดเลยนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้ตัวที่มันหลุดมาเราก็ทิ้งไปเลยก็ได้นะตัวที่มันยังคาอยู่เนี่ย เราก็ ลอง ดูว่ามันจะยังไงบ้างนะครับเห็นไหมมันมีหลายชั้นหลายกลีบนะครับกว่าเราจะมาเจอเกสรข้างในมันอาจจะทำให้ขั้วดอกของเราเนี่ยหลุดก่อน นะครับก็ใช้วิธีการใช้มีดคมๆนี่แหละผ่านะครับ ครับสำหรับ ชวนชมดอกซ้อนนะครับบางทีมันก็สามารถที่จะติดฝักได้เอง นะการที่จะให้ออกดอกออก ฝักดีมันก็อยู่ที่ ธรรมชาติของชวนชมแล้วก็การดูแลเลี้ยงดูเราด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับสำหรับคนรักชวนชมแนะนำดอกซ้อนการเขี่ยกลีบดอกนะครับสวัสดีครับ